ปูนปูเหล็กขุด ได้ยินเสียงสไลด์อ่ะ นี่เสียงสไลด์อ่ะปะแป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 ะ อุ้ยเจอ redstone ครับ redstone นี่ใช้นี่ขุดได้ไหมอ่ะใช้หินขุดได้ปะ นี่ต้องใช้เหล็กเท่านั้น
ได้นะ
ลองดู หินบางอย่างเนี่ยถ้าเกิดใช้ของระดับต่ำขุดก็จะไม่ได้ของกลับมานะครับอย่างนี้ผมไม่ชัวร์ว่าต้องใช้เหล็กหรือเปล่า
ได้นะ
ขุดอ้าวเนี่ยไม่ได้อะไรกลับมาแสดงว่าเลเวลอาวุธเราไม่ถึง ขุดไม่ได้งั้นเราทำไงถ้าอยากขุดได้นะครับ ก็ C H E S T P เปิด เอาไม้กลับมาทำช่องทำกล่อง craft กัน 1 2 3 4นะได้กล่อง craft มา1ใบ
ไปยังเขียดอะ
ปึ๊บกด นะครับเชฟ โอ้กดผิด เชฟนะครับเอา cobblestone มาทำที่เผา เพื่อจะเอาเหล็ก นะครับ ปึ๊บนะครับ ใส่ถ่านเข้าไปนะครับ1อัน แล้วก็อ้าวเป็นจำพลาด เชดนะครับเชดใช้บ่อยๆนี่ได้เหล็กมา11อันเอาเหล็กไปเผา ปึ๊บ ระหว่างการรอแล้วก็ไปขุด อย่างอื่นรอลาวานะครับอันนี้คือลาวา ก็อันตรายนะครับลงไปก็จะร้อนแรงครับร้อนแรง อยากร้อนแรงก็ลงไปแช่เล่นนะครับ
ไอ้แมง
แล้วตอนนี้อยู่ไหนแล้วเนี่ย
ยาแมงมุมแมงมุมแมงมุมยา
ว่า bye bye ครับ friend by spider
มุม
แมงมุมเขายืมหลังคา
แมงมุม เอาแล้วของยอมแพ้
ก็ back ดิ slash back ดิ
ทิ้งเลยของ
ใช่ไหมใช่ไหม ปึ๊ก
เออว่ะ
ง่า slash back ถึงที่เลย ใช่ใช่ อันนี้ผมก็ขุดทุกอย่างนะครับที่เจอ ถ้าเอาไปขาย ปั๊บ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  แร่เหล็กแร่เหล็กลาปากลาปาก ขุดปอแปะปอแปะแปะปอแปะปอแปะแปะ อู้เจอเยอะครับ อ๋อใช่เตานะครับเราก็สามารถ private ได้เหมือนกันนะครับคือการคนอื่นมาเปิดเตาเราเอาแร่ที่เราเผาอยู่ไป ระวังนี่น่าจะได้แล้วแหละได้7อันแล้วเนี่ย เผาต่อเผาต่อ ได้เหล็กแล้วได้เหล็กแล้วได้เหล็กแล้วทำไงได้เหล็กแล้วเราก็เอาตัวนี้
ตายแล้วตายอีก
ขอทำ stick ก่อนนะ แล้วก็โต๊ะครับอย่างนี้ปุ๊บ เราต้องใช้ที่ขุดเหล็กขึ้นไปนะครับเราถึงจะขุด redstone ได้นะครับนี่คือ pickaxe เหล็ก นะครับ
เจอ
pickaxe เหล็กเราเรียบร้อยแล้ว นี่ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตนะครับ CHEST Chain นะครับอย่าลืมทุกครั้งนะครับเก็บของมีค่าไว้ในหีบของเรา กันการตายอย่างไร้ค่านะครับ อันไหนที่ไม่ได้ใช้งานก็เก็บไว้ให้ดีๆ เรียบร้อยแล้ว นี่ที่ขุดเหล็ก เอาที่ขุดเหล็กมานะครับขุดปุ๊บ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 มาได้ redstone มาจำนวนมหาศาล ขุดนี่ redstone เอาไปขายได้อันละ2 บาทโอ้เยอะแยะมากมายมหาศาล ขุดต่อมีไหนผมขุดได้อีก อู้นั่นคือ coal ครับ coal ราคาถูกหาง่าย ไหน ทักทายทักทายฮัลโหลฮัลโหล
เจอใครไม่รู้
สำหรับคนในเซิร์ฟนี้นะครับทุกคนก็ใจดีกันหมดทุกคนนะครับทักได้หมดอะเวลาเจอก็คุยกับเขาได้นะครับชวนเขาคุยเล่น นี่โหแผงลาวาเบลเลอร์ระวังมันไฟมันพุ่งขึ้นมาลุกติดได้นะ ไอหินม่วงๆตรงนั้นเนี่ยที่เห็นนะครับคือ obsidian นะครับ อะไรนะครับ
จะมีบางแก๊งที่ทักไม่ได้นะครับบางแก๊ง
อ๋อแกงกูดเดย์ระวังนะครับระวังแกงกูดเดย์
แก๊งกูเดย์แม่ง
โหดมากอะไรมาก
โคตรโหดเลย
อาจตายได้ creeper ครับผม
เดย์ใคร
โอ้ผมได้ยินเสียง creeper ผมกลัว
มาเป็นแก๊งแล้วมันล่าเลยเธอ
ไม่ตายครับไม่ตายครับผมพิวครับผมหลบทัน ผมแดด
ตายอีกดิ
นะ
ผมอะ ผมไม่จะตายกันดิ
ผมพุ่งอย่างรวดเร็วนะเพราะผมได้ยินเสียง
นั่นไง แต่มีคำสั่งแบ็คนะครับ
ถ้าเกิดผมอย่างเมื่อกี้
เรียกว่าโกงมาก
แต่ว่าตายแล้วเสียเงินนะครับอย่าคิดว่าตายแล้วฟรีนะครับตายแล้วคุณจะเสียเงิน
ตายแล้วตายอีกแบ็คกลับได้แล้วแบ็คกลับมาอีก
เป็นหลักเป็นมูลค่า25 DT นะครับ
ตายครับผม
อ๋อสำหรับคนที่ไม่มีเงินอยู่แล้วก็ไม่ต้องกลัวอะไรมากแต่ถ้าเกิดคนที่มีเงินอยู่เงี้ย
แกผมไม่มีเงินอยู่แล้ว
เสียไป25 DT นี่ก็เพชรเหล็กก้อนหนึ่งเลยนะครับ หลายบาทอยู่ กระโดด นะครับจะมีลาวาครับอย่างนี้คือโดนว่ายน้ำว่ายลาวาตายครับ
โอ้ไวนาวาเล่นโอ้คนดู ตาย
หาเหล็กไหนต่ออยู่ ว่าไปจริงๆ มันไปต่อไม่ได้มันเจอลาวาแต่ข้างใต้นี้ต้องมีอะไรดีๆแน่เลย ผมก็ขุดลงไปข้างล่าง เวลาขุดนะครับอย่าขุดลงไปตรงๆอย่างนี้นะครับทื่อๆนะครับตายครับ ข้างใต้มีลาวาเมื่อไหร่ก็ไหม้ครับ เราควรจะขุดแบบเหลือที่เหยียบไว้ โอเคผมเจอโคน อย่างน้อยเราก็ยังพอวิ่งทันได้นะครับ ถ้าเกิดเจอลาวาอะไรมา ปึ๊บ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 
ลงเมืองแล้ว
โอเค
ล่าเนื้อข้างบนอยู่
อันนี้หินดำๆนี้นะครับผมปักไฟให้ชัดเจน อันนี้คือ bedrock นะครับ bedrock เป็นหินที่อยู่ใต้ชั้นใต้ดินจุดลึกๆเลยครับ คือหินพวกนี้มันไม่มีทางขุดแตกครับ ฉะนั้นก็ถ้าเจอแล้วแสดงว่ารู้แล้วแหละว่าเนี่ยล่างสุดของ map แล้ว ก็ ไม่ต้องขุดลงไปลึกกว่านี้แล้วขุดไม่เจออะไรหรอก อ้าวเจอ redstone ขุด redstone มาอยู่เป็นกองๆ เสียใจด้วยนะครับ บิวอัพนี่คือโดน creeper ระเบิดตายอย่างอนาถนะครับ ศพไม่เหลือนะครับซากกระจาย แต่ว่าไม่เห็นเอฟเฟกต์ เห็นเอฟเฟกต์ creeper มันไม่ค่อยอลังการ เพราะว่าพอดีปิดการระเบิดของ creeper ไว้เพื่อป้องกันบล็อกพัง โอเคนะครับ นั้นก็หลังจากที่ผมขุดอย่างเมามัน ผมก็ไม่รู้ว่าผมได้เงินไปเท่าไหร่แล้วแหละ ขอก่อนอีกนิดนึง เดี๋ยวผมจะกลับไปลองเอาเทปไปขายดูจะดูว่าขายที่ไหนยังไงใช่ไหม นี่ ขุด redstone โอเค น่าจะเยอะแล้ว ขุดไปต่อไม่ได้ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ สำหรับตลาดนะครับ จะอยู่ที่ home zone 1นะครับ เป็น mall นะครับ แล้วก็ free zone 1 free zone 2นะครับ จะเป็น shop ธรรมดาเล็กๆ ให้ผู้เล่นเข้าไปขายของได้ ตอนนี้ผมขุดไปก็ไม่เจออะไรแล้ว ออกดีกว่านะครับ เหมืองตรงนี้หมดแล้ว ปึ๊บ กระโดดขึ้นมานะครับ ต่อตัวเหยียบบล็อก อ๋อ หมาเหรอ เจ๋งเจ๋ง
เจอหมา
จับไปดิ
จำไม่ได้
ผมก็ขุดไปเรื่อย ตามภาษานะครับ อะไรนะ
ได้ skeleton แล้ว
ได้เลยนะ อ๋อ
กันแล้ว กระดูก
อ้าวเจอ redstone
มาแล้ว
เดี๋ยว
ป้อนหมา ตอนนี้ใคร ที่มันชอบฆ่า
ปักไฟนะครับ ถ้าเกิดไม่ปักไฟมันจะมี monster เกิดนะครับ
ลุยเลยลูก
เอาล่ะ
ลุยเลย กัดมันดิ
ถ้าเกิดเห็นเม็ดเม็ดหยดแบบนี้นะครับ ข้างบนมีลาวาอยู่นะครับ
มัน
อย่าขุดขึ้นไป ลาวาจะรั่วลงมา
กัดมัน
นะครับระวังไว้
เยี่ยม
เป็นทริคอันหนึ่งนะครับ จะเห็นเม็ดน้ำลาวาอยู่ตรงจากด้านบน มันโหดจังวะ
ตัวจ็อกกี้อ่ะ อุ้ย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 เอากัดมันกัดมันกัดมัน มัน
น่าตายครับ
กัดมันจะตายแล้วพ่อจะตายแล้วลูกโอ้
น่าสงสาร หมามันกลัวหมามันกลัวแมงมุม
หมาไม่ช่วยเลยเลย
หมาไม่กัดล้อเล่นนะครับมันผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันไม่ตี เฮ้ยลาวาครับผมนี่ครับอย่างที่ผมบอกไปว่ามันอันตรายอุดแน่รอดแล้ว ตกใจครับหน้าเกือบทิ่ม นั่นแหละ คิดว่าถึงเวลาสมควรแล้วนะครับที่ผมจะเก็บของ เข้ามาในหีบ อย่าประมาทนะครับการประมาทนี้ ทำให้ชีวิตหาไม่ได้อิช
มาการมันลูก
เรียบร้อยแล้ว
การมันลูก
เรากลับ home นะครับทับ
การมัน
HOME นะครับ
จับมันดิ
home กลับไปที่บ้าน
เดี๋ยวเข้าสุก
ของที่หีบ มา
อุ้ย
เริ่มหิวครับ ควรจะรีบฆ่านะครับ แล้วตอนนี้ผมก็กำลังจะตายครับ
อุ้ยหมามันโหดเลยเลย
เนื้อมากินกัน สำหรับอันนี้ก็เป็นการหาแร่ใช่ไหมฮะแต่ว่าถ้าเกิดใครแบบว่าไม่ชอบไปเสี่ยงชีวิตในเหมืองแบบ
ต้มเรียบร้อยตายคู่
ไม่ปลอดภัย ก็สามารถปลูกข้าวหากินในฟาร์มได้นะครับเดี๋ยวจะขอเป็นในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับเกี่ยวกับการทำฟาร์มเอาตัวรอด อันนี้ก็ ไปที่จุด warp เรานะครับเห็นไหม spawn ตรงนั้นเขาเรียกว่า spawn นะครับให้พิมพ์ /spawn นะครับปุ๊บเราจะ warp กลับไปอยู่ที่ จุดรวมนี้ได้ แต่ผมจะเอาของไปขายให้ดูนะว่าขายยังไง ก่อนอื่นเราก็เรียกไปที่ free zone 1แล้วกันง่ายดีปุ๊บ warp ไปทางซ้าย เห็นไหม
ตอนนี้นะ
ครับดูมันนี่กัน
เกิดเงินติดลบได้นะเงินผมลบไปประมาณ 2-3 พันแล้ว
วันนี้ผมศูนย์นะครับ สำหรับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งของที่รับซื้อนะครับก็ดูจากรูปได้เลยเนี่ยเดี๋ยวผมเปิด เอาของที่มีค่าออกมาก่อนนะครับ ปึ๊บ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  โอเคผมมีขายเท่านี้ เอาละ ของวันนี้เก็บขึ้นมาก่อนขายวันนี้ขายไม่ได้